ยังแข็งแรงยังมีความสวยงามอยู่แต่ถ้าเรามามองข้างนอกนี่คือเหมือนกับมันจะพังหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เริ่มมีมีลวดลายที่เป็นลวดลายของการฉลุ มากกว่าที่จะเป็นลายแกะสลักโดยการใช้สิ่ว ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
วังพญาระแงะเนี่ยนะครับก็เป็นอาคารไม้โบราณอาคารไม้เก่านะครับครั้งหนึ่งนี่เป็นวังของตังกุงโอซัมสุดินหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือพญาบุปผาภักดีศรีประเทศวิเศษวังสานะฮะซึ่งเป็นเจ้าเมืองนราธิวาสองค์สุดท้าย ถ้าเราเข้าไปดูข้างในนี่นะครับตัวหลักใหญ่ๆนะครับพวกเสาพวกอะไรข้างในนี่คือยังเป็นของเดิมอยู่เป็นโครงสร้างที่มันยังแข็งแรงยังมีความสวยงามอยู่แต่ถ้าเรามามองข้างนอกนี่คือเหมือนกับมันจะพังหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เรือนของเจ้าเมืองระแงะเนี่ยมีลวดลายที่เป็นลวดลายของการฉลุมากกว่าที่จะเป็นลายแกะสลักโดยการใช้สิ่ว ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าตัวอาคารเนี่ยจะยังคงใช้ไม้ตะเคียนที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างแข็งแรง แต่ว่าตัวฐานเสาก็มีการใช้คอนกรีตเข้ามา รองรับอาคารไม้ข้างบน
สภาพต่างๆยังอยู่ค่อนข้างจะ เรียบร้อยดีฐานล่าง เสาอะไรต่างๆยังแข็งแรงมาก แม้ว่าปัจจุบันสภาพข้างๆเนี่ย มันจะถูกปกคลุมไปด้วย ต้นไม้วัชพืชแต่ว่าโครงสร้างต่างๆยังแข็งแรง ทรงยังสวยมาก
สมัยก่อนไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำแล้วก็ผลิตขึ้นมาเอง ดูความละเอียดของเนื้อไม้แล้วก็ของตัวบัวต่างๆ เป็นเป็นอะไรที่มัน มันสุดยอดมาก
ส่วนชั้นสองนะครับที่นี่พิเศษ เป็นวังเจ้าเมือง อที่มีสองชั้น แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ย ทั้งไม้ทั้ง เสาระแนงต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมาะมากสำหรับคนที่มีความสนใจที่จะมาศึกษาเรื่องของงานสถาปัตยกรรมงานก่อสร้างหรือว่างานศิลปะสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้หรือ นำไปเป็นแบบในการประยุกต์ใช้กับ เรือนปัจจุบัน นับว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ตัวอาคารหลังนี้เป็นโครงสร้างอาคาร อย่างเสา เสานี่เป็นเสาต้นเดียวจากข้างล่างจนถึงข้างบนเป็นเสาต้นเดียวไม่มีต่อ ส่วนตัวอาคารของอาคาร ก็เป็นเป็นไม้เข้าลิ่ม เป็นไม้เซาะเข้าเดือยทั้งหมด
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้าไปเยี่ยมชมวังทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสนะครับยินดีที่จะเป็นตัวประสานเพื่อที่จะอนุญาตให้ท่านได้เข้าชมต่อไปได้ครับ